สิบ คู่นักเตะเพื่อนซี้ที่ต้องบอกว่าโคตรจะซี้กันมากๆตั้งแต่สมัยยังเป็นเยาวชนครับ เริ่มต้นที่คู่แรกครับคริสเตียโนโรนัลโดกับริคาโดกวาเรสมา คู่ที่ สอง ครับฟิลิเป้คูตินโญ่กับเนย์มาร์จูเนียร์ คู่ที่ สาม ครับเคราร์ดปิเก้กับเชสฟาเบกัสครับโหสองคนนี้ได้แชมป์โลกร่วมกันด้วยนะครับ และคู่ที่ สี่ ครับลิโอเนลเมสซี่กับเซอร์จิโอกุนอาเกโรแต่ต้องบอกว่าโคตรน่าเสียดายที่อาเกโรไม่ได้อยู่ในชุดแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสอง ของอาร์เจนตินาครับโหสองคนนี้ก็ต้องบอกว่าซี้กันมาตั้งแต่ยังเป็นเยาวชนแล้วครับ คู่ที่ ห้า ครับเตียโกซิลวากับเดวิดลุยครับโหสองคนนี้นี่ซี้กันมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับ และคู่ที่ หก ดีแคนไลท์กับเมสันเมาท์ครับนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนักเตะใหม่ของอาร์เซนอลและคู่ที่ เจ็ด ครับคู่ซี้จากเยอรมนีครับโจซัวกิมมิชกับแซดกานาบี้ครับและคู่ที่ แปดคริสเตียนพูลิซิชกับแมคเคนนี่คู่ซี้จากอเมริกา และคู่ที่ เก้า ครับดานี่คาเก้กับอันเดสอิเนตาครับต้องบอกว่าคู่นี้แอบจะเศร้าแอบจะดราม่านิดนึงครับเพราะว่าดานี่คาเก้ได้เป็นกัปตันทีมของเอสปันยอนได้เพียงแค่ หนึ่ง เดือน และเขาก็เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจครับและพอมาในปี สองพันสิบ ครับในเกมที่สเปนชิงชนะเลิศกับเนเธอร์แลนด์ในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ ครับหลังจากที่อันเดสอิเนตายิงประตูชัยครับเขาก็เปิดเสื้อออกมาพร้อมกับข้อความที่แปลได้ประมาณว่าดานี่แคเก้อยู่กับพวกเราเสมอครับโอ้โหคู่นี้ต้องบอกว่าเศร้าจริงๆครับและคู่สุดท้ายครับมาโก้ร้อยกับมาริโอเกอร์เซ่ครับคู่ซี้จากเยอรมนีและนี่คือทั้งหมดของ สิบ เพื่อนซี้ครับตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กสมัยยังเป็นเยาวชนหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดรายการโปรดเพื่อที่ฟุตบอลจะได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณกับ DOF Football ครับ